แล้วใครอยู่ในเพลงนี้ครับ
ถึงกับอะไร
เอ๊ะ
เอาแล้วไง
เอ๊ะทำไมมันเริ่มคิดเยอะวะ อันนี้นะถามแกล้งหรือเปล่าฮะ
แกล้งไม่แกล้งมันเป็นพอยต์ของ
มัน
แกล้งนะ
รายการ
มันเหมือนถามย้อนไปคำถามแรก
แล้วเธอก็เดินจากไป
สวัสดีครับใครอยู่ในเพลงวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแหมมันมีประเด็นนะครับเกิดจากคอมเมนต์หนึ่งนะฮะนี่ครับ พอผมอ่านแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกอึดอัดในใจนะฮะเอ๊ะผมจะไปก๊อปปี้เขาหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยต้องเชิญเขามานะฮะต้องบอกว่าศิลปินคนนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนอาจจะรู้จักมาบ้างแล้วนะครับก็เหมือนว่าช่วงนี้เขา cover แล้วก็ติดในมาแรงด้วยใช่ไหม
หาว่าไป
เดี๋ยวนี้ครูไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้คุณแบบ
ไม่ธรรมดา
ร้องเพลงเกาหลีมีแปลเพลงด้วยนี้เอ้ยไม่ธรรมดา
ผมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
หยอกครับหยอกหยอกหยอกก็วันนี้นะครับอยากจะเชิญเขามานะฮะคุณสงกรานต์กับวงของเขาครับผมโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เย่ สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกนานไหม ที่ใจ จะแข็งแรงพอ
สวัสดีครับผมสงกรานต์นะครับสงกรานต์รังสรรค์ครับ
สวัสดีครับแทนครับผมแทนพัสกรครับ
ตำแหน่งอะไรครับคุณ
กองหน้าครับ
อ๋อชอบเล่นตรงหน้า
ใช่
ไม่ใช่คนละตำแหน่ง
ไม่ใช่ แน่งมือกลองครับผมมือกลองครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเจอตัวนี้ เดี๋ยวเจอตัวนี้
สวัสดีครับผมกีตาร์ครับเต๋าครับ
สวัสดีครับผมเป้ครับ
ตำแหน่งอะไรฮะ ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ผู้รักษาประตู เอาละครับไม่ได้เตรียมมา
วงนี้อยู่ด้วยกันมานานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตั้งแต่ช่วงม.6
แต่เราก็รู้จักกันตั้งแต่ม.4 ถูกไหมแต่ยังไม่ได้เล่นดนตรีด้วยกันจริงจังนะครับปีนี้ปี64
ใช่ใช่
64ลบ51เท่าไหร่
เท่าไหร่
เอาแล้วเอ้ยเท่าไหร่วะเป้
เอาละ
หนึ่ง13 ปี
ประมาณ13
โดยประมาณ
3ปีครับผม การเริ่มแต่งเพลงเนี่ยเริ่มมาจากอะไรแล้วก็ใช้ระยะเวลานานขนาดไหนครับ จริงๆถ้าเป็น แรกๆเนาะนะว่าแรกๆแล้วกันอย่างช่วงแรกๆเนี่ยเพลงจะเริ่มจากที่ผมก่อนนะครับผมจะเป็นคนแต่งนะครับผมแล้วก็จะ arrange ดนตรีมาประมาณหนึ่งอย่างวงเนี่ยจะได้มาอัดบ้างบางเพลงในช่วงแรกๆแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้คือเราทำเพลงด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
คิดด้วยกันเลยอะไรด้วยกันเลยนะฮะถ้าถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ถ้าเอาตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้นานมากอย่างบางเพลงใช้เวลา3วัน อย่างบางเพลงก็แบบเป็นอาทิตย์ขึ้นอยู่กับว่าเพลงนั้นเนี่ยผมใช้เวลาแต่งนานไหมอะไรอย่างนี้ครับ ครับผมยกตัวอย่างอย่างเพลงคงไม่ทันเนี่ยครับมันเริ่มต้นมาจากอะไรครับจริงๆเพลงคงไม่ทันเนี่ย มันเริ่มต้นจากว่าตอนนั้นผมจบจากรายการที่ไปประกวดแล้ว เหมือนกับว่าทางบริษัทที่ผมเซ็นสัญญาอยู่ด้วยเนี่ยเขาต้องการเพลงนะครับ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เชื่อลายมือตัวเองมากขนาดนั้นนะครับ ก็พยายามจะให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยให้คนอื่นลองเขียนให้เราดูอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าคนอื่นเขาก็ไม่ว่างอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องมาทำเพลงเอง ซึ่งมีเวลาน้อยมาก พอจบจากรายการที่ผมประกวดใช่ไหม หลังจากนั้นอีกประมาณไม่เกิน 2-3 อาทิตย์ผมต้องปล่อยเพลงแล้วอ่ะ ผมใช้เวลาเขียนเพลงนี้ ถ้านับตั้งแต่เริ่มนะคือ 1 อาทิตย์ ตั้งแต่วันแรกอ่ะ <coughs> ผมเริ่มเขียนเขียนแล้วก็ขยำทิ้ง เขียนแล้วก็ขยำทิ้ง เขียนแล้วก็ขยำทิ้ง จนมีวันสุดท้ายที่ผมจะต้องส่งเนื้อเพลงละ เป็นวันสุดท้ายที่ผมเขียนได้พอดีวันนั้นไม่สบาย ไปเข้าห้องน้ำเขียนเสร็จภายในประมาณครึ่งชั่วโมง เพลงคงไม่ทัน
ไม่สบายทำไมไม่ไปหาหมอ
เท่ แล้วก็ มึงเดี๋ยวน้าเขาไปไม่ถูก
ขอโทษครับนะ
น้าเขาไปไม่ถูกไงพอเขียนเสร็จปุ๊บเราก็เลยเอาเนื้อเพลงนั้นอะส่งไปให้พี่ชายผม เหมือนแบบว่าเหมือน research เนื้อเพลงว่าเอ๊ะมันได้หรือยังวะเพราะเราก็ไม่มั่นใจไงพี่จีบันนะครับเฮ้ยพี่ลองฟังให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งไปให้พี่สแตมด้วยนะครับพี่สแตมเขาก็เอ้ยโอเคนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็แบบเอ้ยตรงนี้พี่ว่ามันน่าจะอย่างงี้อย่างงี้เสร็จปุ๊บพอเรียบร้อยแล้วผมก็เลยเอาเนื้อไปส่งให้กับพี่ฟั่นนะครับคุณโกมลบุญพินผลนะครับเขาก็เริ่มทำดนตรี process ตอนนั้นน่าจะใช้เวลาร่วมแบบเสร็จเป็น master เลยประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับได้ master เพลงคงไม่ทันมาครับผม
แล้วเธอก็เดินจากไป
เฉียบเลย แล้วเพลงนี้ จัดว่าอยู่ในฟังก์ชันของอะไรครับคุณสงกรานต์ ถ้าจะจัดหมวดหมู่ของเพลงนี้คงไม่ทันเนี่ยคือเป็นเพลงที่อยู่ในฟังก์ชันอกหักที่ไม่ได้ฟูมไฟล์นะครับไม่อยากจะรอไม่อยากจะแบบมันรู้สึกว่ามันแบบเสียเวลาครับ แล้วครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่า มีความน่าจะ มาพอสมควร
เพราะว่าอะไร
อาจจะเป็นเพราะเมโลดี้ติดหู แต่ว่ามีคนหนึ่งที่แบบโหราศาสตร์วง ถ้าคนนี้บอกมาคือมา ต้องถามเขาเขาได้ยินครั้งแรกเขารู้สึกไง
ถามเตาก่อนถามเตาก่อนเดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้ตอนท้ายตัวนี้เก็บไว้ตอนท้าย
เดี๋ยวมันไม่เตรียมอีก
อันแหละด้วยทำนองด้วยเมโลดี้ด้วยอะไรมันก็ฟังง่ายค่อนข้างฟังง่ายแล้วด้วยเสียงด้วยแบบด้วยเพิ่งออกมาจากการประกวดด้วยแล้วมันแบบมันได้ทุกอย่างอ่ะเออ
อ่า ส่งเสริมกันนะ
เออมันเสริมมันทุกอย่างหลายองค์ประกอบอ่ะเออ
แล้ว
ก็แจ๋วครับ
เจ๊แก้ว สั้นสั้น
ด้วยพศนั้นยุคนั้นมันก็ด้วยความหน้าใหม่ด้วยความแบบ
มันสดอะเนาะ
เออมันสดใหม่
ใช่ครับใช่ครับมันก็ แจ๋วอะครับ มันฟังง่ายติดหูครับก็
เวลาอยู่บนโชว์ชอบท่อนไหนของเพลงบ้างครับ ตอนที่ได้เล่นครับอย่างผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่ากับคนอื่นไม่รู้เป็นหรือเปล่าแต่ผมจะรู้สึกว่าผมอยากร้องเพลงนี้ให้มันเหมือนที่ร้องครั้งแรกเสมอ ประมาณนั้นครับ
ทุกวันนี้ถ้าถามมันก็มีบ้างที่เขารู้สึกว่าทุกวัน
เราเล่นมานี่จริงๆถ้านับแบบมีหมื่นอ่ะมีหมื่นรอบอ่ะ
มีเป็นหมื่นรอบครับ
เออ
อย่างผมอยู่ข้างหลังเนี่ยผมจะเห็นข้างหน้าหมดอะไรเงี้ยแล้วดู feeling ที่แบบว่าเพื่อนเราส่งไปหาคนดูแล้วได้รับการตอบโต้ขึ้นมาที่มันแบบทรงพลัง
อืมอืม
มีความสุข ที่ได้เห็นแบบคนร้องตามเนาะ
อืม
ประมาณนั้น
คือเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบไปไหนคนก็แบบอินแล้วก็ร้องได้แล้วแบบคือแบบมันมีพลังทุกครั้งที่เล่น
อืม
อืม
ชอบท่อนไหน เวลาอยู่บนโชว์ชอบท่อนไหนของเพลงบ้างครับ
ถ้าท่อนไหนใช่ไหม ถ้าความชอบโดยส่วนตัวท่อนหลังที่มันจะมี
ที่ศาสตร์เลยใช่ไหม
ท่อนศาสตร์จะมีกีตาร์ที่เล่นคู่
คอรัสเนี่ย
อ่า
แปดเล่นอะไรเงี้ย มันด้วย
เออ
ผมก็ท่อนฮุกนะครับ
อืม
มันแบบ เข้าที่ระวังไปดีครับ
คืออะไรก่อนไอ้ที่ลงไปคืออะไร
นึกออกไหมครับ
คือ
<laughs> น้าบอกนึกไม่ออก
เข้าที่ระวังไปแล้ว
อ๋
อ๋อ
เธอก็เดินมันก็แบบ
อ
ลั่นๆนะครับ
นี่นะเข้าใจไหมครับนะ
น้าเข้าใจ
นาเข้าใจไหม
เข้าใจ อย่างท่อนที่ร้องว่าแต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่เนี่ย คงไม่ทันเนี่ย แล้วเธอคนนั้นเนี่ยกลับมาไหมครับ คือถ้าน่าจะถามว่าแล้วเธอคนนั้นกลับมาไหมเนี่ย คือผมบอกก่อนว่าจริงๆเพลงเนี้ยมันไม่ใช่เพลงของการรอคอยมันเป็นเพลงของคนอกหักแต่ไม่ได้อกหักแล้วแบบฟูมฟายเธอกลับมาได้ไหมฉันรอเธออยู่ตรงนี้หรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เพลงแบบนั้นนะครับฉะนั้นเพลงนี้เป็นคนของคนที่ move on ฮะคือถ้าจะคาดหวังว่าฉันจะรอเธอวันนึงเธอจะกลับมาอะไรเงี้ยก็บอกตรงนี้เลยว่าไม่เอาแล้วไม่ทันแล้ว
อืมไม่เอาไม่ทัน
ใช่ อ่ะมาถึงคำถามพอยต์แล้วครับผมแล้วใครอยู่ในเพลงนี้ครับ
ถึงกับไอ
เอ๊ะ
เอาแล้ว
เอ๊ะทำไมมันเริ่มคิดเยอะวะ อันนี้นะถามแกล้งหรือเปล่าฮะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งมันเป็นพอยต์ของรายการ
มัน มันเหมือนถามย้อนไปคำถามแรก
จริงๆ
ถ้าจะนิยามเป็นแบบเปรียบอะเปรียบได้ไหมเปรียบว่าเป็นใครหรือว่า
ไม่เปรียบหรอกบอกเลย
บอกเลยอ่ะ
แฟนเก่าครับแฟน
อืม
อืม
เก่าของคนหนึ่งที่ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นพวกเรายังใช้ชื่อวง The Bantam กันอยู่นะครับยังเป็นวงใต้ดินกันอยู่เนาะ
หายใจไม่ค่อยออก
ทำไมวะ
ใต้ดิน ตบมือให้ด้วยครับใส่กลองใส่อะไรด้วย
ตรับชีตรับชี
โต๊ะฉี่โต๊ะฉี่อะไรด้วย
เราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะเอาเรื่องของคนเนี้ยมาแบบมาทำเป็นเพลงให้มันแบบ
อืม
ให้เป็นที่รู้จักอะไรขนาดนี้นะครับแต่พออย่างที่บอกฮะวันนั้นพอมันนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมามันสามารถพรั่งพรูออกมาได้แบบเป็นเพลงแบบ
อื
มันแป๊บเดียวอ่ะเราอุตส่าห์นึกไปเรื่องอื่นแบบพยายามเขียนมาทั้งอาทิตย์แบบให้มันมีคำสวยๆให้มีคำสวยหรูอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบมันเราก็ยังรู้สึกแบบไม่ได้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 ทุกครั้งเลยครับจนมานึกถึงเรื่องนี้คือมันแบบมันแป๊บเดียวเลยอ่ะ
คือ อืม มันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยใช่ไหมมาเป็นฉาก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 
เออเออ ใช่มันแล้วมันไม่ต้องแบบเป็นคำสวยแบบ
อืมอืม
ต้องแบบ
ค่อนข้างตรงตรงไปตรงมาอยู่อะเนาะ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ แฟนเก่าคนนี้ที่บอกเนี่ยคือไม่ได้อยู่แค่ในเพลงคงไม่ทันนะครับจริงๆอยู่ในหรือไม่มีอยู่จริงรักกินไม่ได้อย่างรักกินไม่ได้เนี่ยมีพี่บูสกายคิกเรนเจอร์นะครับพี่บิวเดมอนซุปนะครับพี่ลาตูกันเลอร์นะครับแล้วก็มีผมอยู่ในนั้นนะครับ ที่เป็นตัวตัดขอบตอนสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยก็เอาเรื่องคนคนนี้แหละไปเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็ขึ้นเพลงขึ้นมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะก็เท่ากับว่ามีคนเนี้ยอยู่ในเพลงด้วย
อืม
คือจะบอกว่าคนที่อยู่ในเพลงเนี่ยคือเราจำได้ผมว่ามันไม่มีทางที่จะลืมได้แบบหมดจดหรอกถ้ากลับไปหวนนึกถึงมันวันไหนเราก็จะจำได้บรรยากาศแบบนั้นอะไรแบบนั้นเพียงแต่ว่าณวันนี้เรามีความสุขดี
อืม
เราแค่ไม่เลือกที่จะจำเรื่องแบบนั้นมากกว่า
อืม
อะไรอย่างนั้นคำถามสุดท้ายครับ คุณจะเล่นเพลงนี้กับผมได้ไหมครับ โอ้ย
สบาย
ผมเล่นเองน้าไม่ต้องยุ่งเอาเดี๋ยวเขาหาว่าน้าก๊อปอีกเอาโอเคโอเค
เออเห็นไหมมีกระแสใช่ไหม
ใช่มีประเด็นอยู่เนี่ยจะมีประเด็นอยู่เนี่ย
ก๊อปปี้เหมือนเออฮะ
เปลี่ยนทรงหนวดซะไป ก๊อปปี้สงกรานต์เรา
บอกนะ
บอกกู
<laughs> เอาไม่ใช่
อะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยแค่นี้คนดูก็จะงงอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่คนดูกูจะงงตัวเองแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาละ อ๋อโอเค อะไรครับนะ
ครับ เดี๋ยวผมเล่น3เพลงเป็นเมดเล่ให้เลยแล้วกันนะ
จัดไปฮะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวขอยกรายการนี้ให้กับคุณสงกรานต์เลยแล้วกันนะครับก่อนจะไปฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้าหนวดด้วยนะครับไปฟังเพลงกันจ้า
ในแววตาที่เธอได้มองฉัน ทำให้รู้ว่านาฬิกา ไม่อาจหมุนทวนกาลเวลา และทำให้รู้ว่าคงไม่มีหวัง ที่ให้เธอได้ไปด้วยกัน ที่ให้เราได้ก้าวไปพร้อมกัน เคยฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นมีสิ่งนั้นร่วมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ ฝุ่นพง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ มันเป็นเพียงการวางเดิมพัน หัวใจว่าใครจะใหญ่กว่าใครเพื่อชิงรางวัลอันแสนยิ่งใหญ่มันคือความรักอยากจะรู้ว่ายังจะมีสักคนอีกไหม ที่การเดินทางได้เกิด ให้โอกาสฉันเธอได้โปรดจงเปิดให้เจอสักที มีรักมากองมารอไว้ แต่อีกนานไหม ถึงจะมี หรือว่าคนที่รออยู่นี้ไม่มีอยู่จริง ถูกแล้วความรักมันกินไม่ได้ อย่างที่ใครบอกไว้ชีวิตจริงๆแค่รักคงไม่พอ ถูกแล้วที่คิดจะไปเริ่มใหม่ มีแค่เพียงหนึ่งใจแต่ฉันไม่มีสิ่งที่เธอต้องการ หากเธอตีราคาความรักของสองเรา ต้องมีค่าเท่าไรเธอนั้นจึงจะพอ ที่จะไม่แพ้ให้ใครคนนั้นหมดหนทางที่จะทำให้เธอกลับมา มากกว่าความรักก็ชีวิตฉันจะเอาไหมหมดแล้วที่ให้ไป แต่เธอไม่ต้องการมากกว่าความรักจากเขาที่ให้เธอคือสิ่งไหน ที่ทำให้เธอบอกว่ารักฉันกินไม่ได้อีกต่อไป คือสิ่งไหน ที่ทำให้เธอบอกว่ารักฉันกินไม่ได้อีกต่อไป แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่น